พี่ยุ้ย
ตา
เอายังเขาถามจะให้ปล่อยคิวหรือยังเนี่ย
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ <laughs> ได้ค่ะ
คุณตา
อืม
คุณตาหลานมีอะไรจะให้อ่ะ
อืม <laughs>
เอาเอาเอาอะไรให้คุณตาเนี่ยไปดูสิ
อะไรให้ตาอืม
รู้ไหมอ่านว่าอะไร
ฮะ
เห็นไหมอ่านว่าอะไร
อะไรเอ่ย
หนูก็บอกเลยว่าความในใจหนูอยู่ในพลาสเตอร์แผ่นนี้แล้วถ้าถ้าตาอยากรู้
อ๋อ
เป็นกำลังใจให้นะ
ตาต้องแกะ
เออเอาละอืม
อืม
อืม อืม อืม น่ารักอืมอืมเป็นกำลังใจให้
ไหนไหนคุณตาดูอีกทีดิ เอ
เออ
น่ารักไหมหลานคุณตา
อืม
<laughs>
จะกลับยังไงเนี่ย
ก็เดี๋ยวทักมากับเต้ยแล้วเดี๋ยวกลับให้เขาไปส่งที่สุพรรณ
ไม่ยุ่งยากเดี๋ยวพ่อตีไปส่งที่เนินมะกอกเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวพ่อไปส่งเองเดี๋ยวพ่อไปส่งเอง
อ๋อ ไม่หนู
ไม่เอาเดี๋ยวพ่อไปส่ง
หนูหนูยัง
จบ จบแค่นี้เดี๋ยวพ่อไปส่ง
หนูยังอยู่อยุธยาอยู่
เหรอ งั้นพ่อไปส่งที่อยุธยาก็ได้เออใกล้หน่อยเออให้พ่อไปส่ง
เออจะได้คุยแล้วแต่
ไหนๆมาพ่อให้พ่อไปส่งดีกว่า
จะได้คุยกันยาวๆ
ได้
เออ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ